ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำบุญใส่บาตรในวันนี้ขออน,นี้สงแห่งบุญกุศลเหล่านี้จงมาช่วยส่งผลดลบรรดานให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีดวงปัญญาสว่างสวัย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าพรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขให้เหลือกินเหลือใช้เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายไปทุกภบทุกชาติขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จใน